ชกมาทั้งหมด 20 ครั้ง ชนะ 12 แพ้ 8 ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนหยกเพชรสอเป็นประธานที่อุดรธานีมา
นี่น้ำเงินลายนี้ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
ลูกหลานจากสกลนครจากอำเภอพังโคน
ครับผม ไอเสือยิ้มยากนะครับ
เสือยิ้มยาก ลูกชายหัวใจหัวแหวนของเสี่ยวิ
ทีมงานของเสี่ยวิพีเพมากันเพียบนะครับ
เสี่ยวิเนื้อสด โอ้ยบอกแล้วเนี่ยสดซอยจุได้นะ
มาดูนะครับคู่มวยคู่ชิงแชมป์พิกัดน้ำหนัก 38 กิโลของเรานะครับ เข็มขัดจะไปตกอยู่ที่ทางฝั่งของ หยกเพชรหรือจะไปอยู่ที่น่ารักเอาโหทักทายก่อนเลยนะครับแข้งซ้ายของ หยกเพชรถึงไก่เด็กดื้อบ้านเชียง ว่านะครับเปิดเกมเดินอยู่สำหรับไอ้เสือยิ้มยากน่ารักแจ็คกี้ยิม เอาละครับ ทีมงานกองเชียร์ทีมงานพี่เลี้ยง แน่นอนนะครับยืนยันความสนุกให้กับแฟนหมัดมวยของเรานอกเหนือจากเข็มขัดแล้ว
มาตรฐานทั้งสองค่าย
เป็นมวยคนละกาดนะครับซ้ายนี่เป็นของหยกเพชรตุ้มไก่เด็กดื้อบ้านเชียง ขวานี่เป็นน่ารักแจ็คกี้ยิม
จอมโหด
จอมโหดนะครับโอ้โหขอประทานอภัย
ไอ้เสือยิ้มยากรายนี้
เป็นคู่พี่น้องนะครับจอมโหดน่ารัก ขออภัยนะครับผู้บรรยายนี่ติดเป็น น่ารัก
คู่นี้เมื่อรู้ผลแพ้ผลชนะ เรียนเชิญพันตรีสุเมธครับผู้นายกเทศมนตรีของเราจะคาดเข็มขัดแชมป์
ก็เปิดเกมตามสไตล์ของตัวเองนะครับสำหรับจอมโหดแจ็คกี้ยิม โอ้โห ได้มาคนละแข้งนะครับของผู้ชม ซ้าย ดูจังหวะนี้ น่ารักยังคงไอจอมโหดยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าไป
โอ้สูงสู้เลย
หัวทับใน แข้งซ้ายของหยกเพชรเริ่มทำงานนะครับผอบุญยง
โอ้โหแข้งขวาของจอมโหดเหมือนกัน
โอ้โห
จังหวะดีไม่ธรรมดานะ ดูการยืนระยะดูการออกอาวุธเราถือว่าไม่ธรรมดาทั้งสองฝ่ายแล้วล่ะแฟนมวย
ครับ
ที่สกัดหยกเพชร จอมโหดนี่เดินชนเดินหน้าท้าต่อยมามีลงล่างบ้าง อาวุธแต่ละสองฝ่ายจะไม่ธรรมดาพี่เสือ
โอ้โห
วันนี้เอง
นี่นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นนักชกอนาคตไกลด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชม ดูจังหวะการออกอาวุธ สายขึ้นบนของหยกเพชร แต่ยังคงชวนทะเลาะเป็นเกมของตัวเองนะครับสำหรับจอมโหดแจ็คกี้ยิม ไอเสือยิ้มยากจากพังโคน ไอจะเป็นแชมป์รุ่น36 กิโลกรัมรุ่นนี้
ครับผม
หมดยกที่หนึ่ง
โอ้ คู่นี้นี่เคยชกกันมาแล้ว
ที่ไหนครับ
เคยชกมาแล้วแต่ว่าผมไม่บอกว่าใครชนะ
อ้าว
ดูเอง
ครับ
รู้แต่ว่า นะครับ เป็นหน้าที่ของ นักชกทั้งสองฝ่ายครับหยกเพชรจอมโหดคู่นี้พี่เลี้ยงออกพี่เลี้ยงออกดูยกสอง ในขณะที่มวยทำการชกขอความกรุณาพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายนะครับ ถอยลง 100% ไม่ต้องขึ้นนะครับ ขอ อยู่ด้านล่างครับอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างลง 100% นะครับท่านครับ
ยกที่สองนะครับท่านผู้ชมคู่มวยชิงแชมป์รุ่น38 กิโล มุมแดงเป็นหยกเพชรชุมไก่เด็กดื้อบ้านเชียงมุมน้ำเงินจอมโหดแจ็คกี้ยิม ยังคงเปิดเกมเดินเข้าไปสำหรับจอมโหด วางแข้งซ้ายรบกวนและถีบซ้ายสกัดอยู่นะครับสำหรับหยกเพชร ฝ่ายพับล่างเบาๆพยายามหาโอกาสด้วยกันทั้งสองฝั่งพยายามโต้ขวาจับมาและคืนมา
แข้งดีนะ
พี่เสือ
ครับผม
โอ้ซ้ายของหยกเพชรนะครับจังหวะนี้
ซ้ายดอกนี้
ละเอียดกันทุกช็อตนะครับขอบุญโย
ใช่ ไอคิว108แข้งของหยกเพชรเย็นซ้ายนะ จอมโหดไม่สน
ดูการพับใน
ถูกกันไล่แขนดูแล นอกเป็นของใครในเป็นของใครดูไปดูไป
โอ้โหสองยกแล้วยังคงแลกกันสนุกนะครับ
เข็มขัดจะอยู่ไหน จะอยู่แดงหรืออยู่น้ำเงิน
โอ้ ฝ่ายของหยกเพชร ก็ไม่สนสำหรับจอมโหด โอ้ยถูกปักจับในมาจังหวะนี้ หยกเพชรหนีเถียงหนีโต้หนีเถียงแล้วนะครับบนเวที
โอ้โหไม่ยอมทีนี่เลยนะ
ใช่ครับกรรมการโยธินหานชินต้องแยก สับมือสับชก
แข้งซ้ายของหยกเพชร
โอ้โหจังหวะนี้ถีบสกัดเหมือนกันนะครับ หยกเพชร ชุมไก่เด็กดื้อบ้านเชียง แต่ยังมีความพยายามเป็นเรื่องเป็นราวต้องแยกทางฝั่งของจอมโหดแจ็คกี้ยิม
ซ้ายกับขวานะพี่เสือนะ
ใช่ครับ
จอมโหดมีแข้งขวาหยกเพชรมีแข้งซ้าย ดูครับหมดยกที่สองผ่านไป สองยกครับ ตั้งใจดีครับ พอใจเราโทรศัพท์เราหลุดออก เราเชี่ยมวยเมื่อกี้นี่ นักมวยเตะซ้ายแล้วก็ไปเตะซ้ายนั้นมันเลยหลุด
ห่วย ที่เป็นแล้วนั่น
ไม่ นักมวยศอกแล้วก็ศอกกลับหลังไปทีคนตั้งหลังตัวเมื่อกี้นี่
ห่วย มันก็หลุดตัว
โทรศัพท์มาหลุดใครเก็บโทรศัพท์ได้ ส่งคนที่ผมด้วยนะครับส่งคนต้องผู้บรรยายขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าครับผม ดูยกสาม
ยกสามครับ มาดูนะครับคู่มวยชิงแชมป์ยกที่สาม มุมแดงหยกเพชรคุ้มไก่เด็กดื้อบ้านเชียงมุมน้ำเงินจอมโหดแจ็คกี้ยิม จังหวะจับในดูจังหวะนี้ดูใครตี จอมโหดตี หยกเพชรโต้ จอมโหดตี เอาละครับเรียกได้ว่ามีนี้มันคนละอย่างหรือเปล่าคู่มวยคู่นี้
ต้องยกให้ยุบมองฝั่งมุมกับเพชรกับคน
จะแข็งคนละฝั่งนะครับดูการจับในแต่ตอนนี้นี่มีโต้มีเถียงอยู่นะครับสำหรับหยกเพชรคุ้มไก่เด็กดื้อบ้าน้เชียง
โอ ใช่ครับ ยกสามแล้วยกสามแล้วทำได้ทำลูก เอาใจช่วยทั้งสองฝ่าย
แข้งซ้ายของหยกเพชรจับในแล้วตีเข่าซ้ายขึ้นเข่าขวา ดูจังหวะของจอมโหดพยายามโอ้โหได้แล้วโอ้โห บอกแล้วเข้าซ้าย พยายามโต้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับหยกเพชรแข่งแล้วเจอเอาเขาเดิน อยู่ที่ตายแล้วนะครับคู่นี้ ไม่มีอีกนี่ไม่มีค้างเลย
มวยคู่นี้
ต่อยกันได้มันได้สนุกนะครับ เป็นแข้งขวามาตีสองหลับจอมโหดแจ็คกี้ยิง
จังหวะสอง
หยกเพชรตัดมาแล้วเสียบซ้ายไปคืนโอ้โหแลกกันสนุก อยู่จังหวะขึ้นมา
วงในกัน
จอมโหดตี
โอ้ย
หยกเพชร วันนี้ให้สองคูณสองให้สองคูณสองครับ
สุดยอดสุดยอด เอาละครับ
ยกสามยก แต่ทำวัน เอาละ ดูแล้วที่
โอกาสเกิดขึ้น โอ้ย หมดยกที่สาม ต้องขอบคุณหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายครับ ที่สำคัญ การประสานงานของยึดมองต่างมุมกับแจ็ค ร้อยตำรวจเอกอนุชิตเหมือนทองยังมาเลย
ผู้กองจำปา
ผู้กองจำปาราคาเร่งด่วน
โอ้ยราคาเร่งด่วนนะครับผู้กองจำปา
ที่บอกราคาเร่งด่วนเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะตัว2 3 2แล้วตัว6 7 7
โอ้
ราคาเร่งด่วน
ครับชัดเจนชัดเจนเลยนะครับ
เมื่อกี้นี่เห็น ร้อยตำรวจเอกอนุชิตเหมือนทองชี้สองนิ้วหมายถึงอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เงินในกระเป๋าเหลือ200 ใครจะเอาก็เอา
ว้าว
ยกที่ สี่ยกที่สี่เลย
เอาละครับโอ้ยกสี่อย่างที่ผมบอกนะครับโอกาสที่รอด้วยกันทั้งสองฝ่าย สี่ยกสามยกผ่านเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครคือผู้ชนะนะครับ แต่นักมวยทั้งสองโอ้โหทำหน้าที่ได้ดีจริงนะครับผม
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห วันนี้ต่อยกันสนุกจริงๆ
ทีมงานของจอมโหด
สองยกดึงออกก็คือแข้งขวา ดูการฉากมาวางซ้ายมาช่วงหมัดจับจังหวะบวกหมัด1-2 จับในแล้วทุ่มเข่า หยกเพชรพยายามตี จอมโหดตีหยกเพชรตี
ยกสี่นะ พี่เลี้ยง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  พี่เลี้ยงไฟแดงครับพี่เลี้ยงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงลงหน่อยลงหน่อยครับลงหน่อยลงหน่อยไปชิงแชมป์ลูกไปชิงแชมป์
แข้งซ้ายมาเหมือนกันนะครับหยกเพชรซุ้มไก่เด็กดื้อบ้านเชียง ดักขารบกวนแต่จังหวะนี้ไม่เห็น ออกมาคล้องใน หมุนมาแล้วดับเข่าซ้ายตีเข่าขวาหยกเพชรพยายามโต้เข่าซ้ายจอมโหดตีเข่าขวา
โอ้โหยกนี้เข่าขวา จากของ
เปิดเกมเดินเรื่อยๆครับไทย พยายามขยับเลยนะครับสำหรับจอมโหดแจ็คกี้ยิมแต่ว่าเหลี่ยมทางของจอมโหดหยกเพชรซุ้มไก่เด็กดื้อบ้านเชีย ยังโต้อยู่
โอ้สุดยอดของมวยคู่นี้ เอาละครับ ดูจังหวะนี้ โอ้ ดึงมาแล้วก็จะคืนแข้งขวา ดึงหลบสวยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ โดนถีบสกัดไว้วางแข้งซ้ายมายังยกบังได้ ยกที่สี่
ผ่านสี่ยก
มาดูยก5ยกสุดท้ายผู้ชิงแชมป์รุ่น38กิโล หยกเพชรขุนไก่เด็กดื้อบ้านเชียงแดงจอมโหดแจ็คกี้ยิมน้ำเงิน ดูจังหวะเร่งนะครับยกสุดท้าย ดูจังหวะนี้ยกสุดท้ายแล้ว จอมโหดพยายามเร่งหยกเพชรก็พยายามโต้ จอมโหดเดินเข้าไป โอ้โหนะครับใส่กันตั้งแต่ยกแรกยันย
สุดท้ายนะครับสำหรับผู้ชิงแชมป์รุ่น 38 กิโลชมรมมวยอาชีพจังหวัดอุดรธานีของเรา
หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้ายกลับไปเชิญสองผู้ชมพุทธชาตินะครับพิธีกรบนเวทีนะครับ
รอผลคะแนนของกรรมการครับ โอ้นี่ สนุกให้บรรดาพี่น้องแฟนมวยได้ชม โอ้นี่มีเข็มขัดเป็นนาทีมีถ้วยใบใหญ่ด้วย
สีแดงสีแดงสีแดง สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน น้ำเงิน
พี่น้องแฟนมวยที่เคารพครับ ผลการ แข่งขันคู่มวยคู่นี้นะครับผลการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่าน กรรมการท่านที่1กรรมการวันลบประภาษา ให้แดง49น้ำเงิน48กรรมการท่านที่2กรรมการสุรสิทธิ์มัตยาให้ แดง49น้ำเงิน48กรรมการให้คะแนนท่านที่3กรรมการสมนึกรอดขันเมืองให้แดง49น้ำเงิน48ผลการแข่งขันฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะครับ เรียนเชิญท่านนายกครับได้คาดเข็มขัดแชมป์ วันนี้ได้รับเกียรติจากพันตรีสุเมธคำพิมาน นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเชียงของพวกเราครับนี่คือ ขวัญใจที่แท้จริงของพี่น้องชาวบ้านเชียงครับปรบมือดังๆให้กับท่านนายกของพวกเราครับผม สุดยอด ท่านเป็นอดีตนักมวยเก่าด้วย ไม่ธรรมดา ถ่ายภาพ ต้องยกเครดิตให้กับยุทธมองต่างมุมพร้อมแจ็คสกล นะครับ ยุทธไปนั่งฝั่งโน้นลูก เอาอันนึงเอาอันนึง โอเคครับ ขอบคุณท่านนายกครับผมขอบคุณครับ